สวัสดีครับ ใช่ครับ ผมรู้ว่ามันเลยคริสต์มาสมาแล้ว แต่คือผมเขียนไว้แล้ว พากย์ไว้แล้ว แล้วก็ตัดต่อจนเสร็จแล้วไง จะไม่ลงก็คงจะไม่ใช่ เพราะงั้นก็คิดซะว่านี่คือควันหลงวันคริสต์มาสแล้วกันนะครับ แล้วก็ขออภัยล่วงหน้าที่ผมไม่ใช่คนที่มีความรู้เรื่องคริสต์มาสหรือ Santa Clause อะไรขนาดนั้น ถึงผมจะเรียนจบจากโรงเรียนคริสต์มันก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้ชีวประวัติของ Santa Clause เลยแม้แต่น้อย เพราะที่โรงเรียนดันบอกแค่ประวัติพระเยซู นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมไม่สามารถบอกได้เลยว่าสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปเนี่ยมันคือการตีความเรื่องราวของซานต้าขึ้นมาใหม่ หรือแค่เอามาดัดแปลงเพื่อทำเป็นหนังเฉยๆ เพราะถึงหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังคริสต์มาส แต่ตัวละครหลักของหนังไม่ใช่ Santa Clause แต่เป็นพี่ชายของ Santa Clause ครับ เขาคนนั้นมีชื่อว่าเฟร็ด พี่ชายแท้ๆของ Santa Clause และเป็นพี่ชายที่เกลียดน้องชายพอๆกับแม่ โดยมีสาเหตุมาจากความสองมาตรฐานของคนเป็นแม่ ที่แสดงออกชัดเจนว่านางรักลูกไม่เท่ากัน ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เฟร็ดต้องเจอและก็ทนอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็ก เพราะทุกครั้งที่น้องเขาทำอะไรผิด โดยเฉพาะกับเฟร็ด แม่ก็จะคอยปลอบคอยโอบเหมือนกับว่ามันไม่ใช่อะไรร้ายแรง แถมช่วยแก้ต่างแทนน้องให้ด้วย แต่พอเฟร็ดเริ่มทนไม่ไหว เขาดันกลายเป็นคนผิดในสายตาแม่ ทั้งที่เขาคือผู้ถูกกระทำ จากที่เขาเคยบอกว่าจะเป็นพี่ชายที่ดี มาตอนเนี้ยเขาดันเกลียดขี้หน้าน้องชายซะอย่างนั้น ขอบคุณครับที่ทำให้ผมได้รู้ว่าพ่อกับแม่ไม่ใช่ safe zone และเมื่อเฟรดโตเป็นผู้ใหญ่ เขาก็ออกจากบ้านมาใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ตามสไตล์ผู้ชายคนหนึ่งที่แอนตี้วันคริสต์มาส แต่อยู่มาวันหนึ่งเฟรดต้องการใช้เงินเป็นจำนวน 50,000 ดอลลาร์เพื่อเอามาเช่าตึกแถวเปิดคาสิโน แต่เงินตั้ง 50,000 เขาจะไปหามาจากไหน หนังไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าเขาทำงานอะไร ซึ่งจะว่าไปการจะหาเงิน 50,000 แบบเร่งด่วน ผมนึกไม่ออกเลยนอกจากทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย สุดท้ายเขาก็เลยจำใจต้องมาขอความช่วยเหลือจากน้องชายซึ่งเป็น Santa Clause ตัวจริง ซึ่งเฟรดคือพี่ชายที่ไม่เคยโทรหาน้องชายเลยตั้งแต่เขาออกจากบ้านไป แต่อยู่ๆดันโทรมาหาเพื่อจะขอยืมตังค์และคือตั้ง 50,000 ซานต้าก็เลยลังเลลังเลว่าจะช่วยมันดีปะวะ แต่ก็เอาวะ เห็นแก่ความเป็นพี่เป็นน้องให้ยืมก็ได้ แต่มีข้อแลกเปลี่ยนคือเฟรดต้องมาหาเขาที่ขั้วโลกเหนือเพื่อช่วยงาน เพราะช่วงนี้มันใกล้คริสต์มาสแล้ว และเฟรดก็แทบไม่ได้เจอน้องชายเลย เฟรดผู้ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องตอบตกลงไปแบบไม่ค่อยจะเต็มใจสักเท่าไหร่ ซึ่งด้วยสิทธิพิเศษของพี่ชายซานต้า ในไม่ช้าซานต้าก็ส่งเอลฟ์มารับเฟรดถึงบ้านเพื่อพาเขาไปขั้วโลกเหนือ โทษครับผมรีบไม่ต้องบรรยายให้เสียเวลา เพราะเมื่อเฟรดมาถึงโรงงานซานต้า พวกเขาแทบจะไม่เสียเวลาในการทักทายกันเลยเพราะเวลาเป็นเงินเป็นทอง แต่ก่อนจะมอบหมายงานให้เฟรดซานต้าต้องพาเฟรดมาสำรวจระบบโรงงาน ระบบที่เฟรดไม่เคยแม้แต่จะสนใจสักนิดหนึ่ง ซึ่งระบบที่เฟรดต้องรู้ก็คือ การจะส่งของขวัญให้เด็กทั่วโลก เกณฑ์ที่ซานต้าใช้ในการคัดก็คือ คัดเด็กดีกับเด็กดื้อ เด็กทุกคนมีสิทธิ์ในการเขียนจดหมายขอของขวัญ แต่มีแค่เด็กดีเท่านั้นที่จะได้ของขวัญตามที่ขอ เขาก็เลยมีการคัดเด็กดีกับเด็กดื้อแบบเป็นเรื่องเป็นราว มีการจับอันดับว่าณเวลานั้นเด็กคนไหนดื้อสุด ซึ่งมันก็จะนำมาสู่งานที่ซานต้ามอบหมายให้เฟรดทำ นั่นก็คือการคัดเด็กดีกับเด็กดื้อ สิ่งที่เฟรดต้องทำก็คือการอ่านข้อมูลของเด็กแต่ละคน คนไหนอ่านแล้วดูจะเป็นเด็กดี ก็เอาตาปั๊มเด็กดีปั๊มแม่งเข้าไป ส่วนคนไหนเป็นเด็กดื้อก็ปั๊มแม่งว่าเป็นเด็กดื้อ งานง่ายๆ แค่อ่านข้อมูลแล้วก็ปั๊มให้ถูก เข้าใจตรงกันนะ ซานต้าต้องไปก่อนละ มีธุระต้องไปเจอคนคนหนึ่ง และหลังจากนี้ไปคือจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ครับโดยมันมาในรูปแบบของชายคนเนี้ย เขามีชื่อว่านอตคัตผู้ตรวจสอบประสิทธิภาพเขามาขั้วโลกเหนือเพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานของซานต้าและมาเพื่อแจ้งปัญหาให้ซานต้าได้ทราบว่าในปี 1800 เด็กๆมักจะขอไม่เกิน1เรื่องและส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเรื่องที่สัมผัสไม่ได้เช่นเรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวอะไรทำนองนั้น แต่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยระบุว่าเดี๋ยวนี้เด็กขอของขวัญ15 ชิ้นต่อจดหมาย1ฉบับความต้องการของเด็กเติบโตในขณะที่กระบวนการผลิตในโรงงานของซานต้ามันล้าหลังลงทุกปีซึ่งตอนนี้สภากำลังหารือเรื่องปิดโรงงานของซานต้าปิดเพื่อปรับปรุงเพื่อการควบรวมเพิ่มแรงงานให้เป็นปฏิบัติการใหม่หมดโดยมีที่ตั้งอยู่ที่ขั้วโลกใต้แต่ก่อนโรงงานของซานต้าจะโดนปิดเขาจะใช้นโยบายห้ามพลาดเกิน3ครั้งเพื่อตัดสินว่าซานต้าจะได้อยู่ขั้วโลกเหนือต่อไหมและถ้าพ้นคริสต์มาสโดยพลาดไม่ถึง3ครั้งผลการรายงานก็จะเป็นแง่บวกโรงงานก็จะไม่โดนปิดแต่ถ้าหากว่าซานต้าพลาด3ครั้งโรงงานที่ขั้วโลกเหนือจะถูกปิดลงอย่างถาวร และในทางฝั่งของโรงงานที่เปิดเพลงเดียวเพลงเดิมซ้ำไปซ้ำมาตลอดทั้งวันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะจ้างดีเจทำส้นตีนอะไรเพราะในเมื่อเปิดอยู่เพลงเดียวคือเพลงเนี่ย
Got a bag that is filled with toys for the boys and girls again.
คือเข้า YouTube แล้วก็ปรับให้มันเล่นซ้ำไปซ้ำมาจะไม่ง่ายกว่าเหรอครับ แล้วด้วยความที่เขาเปิดอยู่เพลงเดียวคนแรกที่มีปัญหาคือเฟรดครับรำคาญครับเข้าใจไหมครับคือถ้าจะเปิดแต่เพลงเนี่ยทั้งวันมึงให้กูทำงานเงียบๆซะยังจะดีกว่า เฟรดก็เลยออกจากห้องทำงานเพื่อไปบอกให้ดีเจเปลี่ยนเพลงแต่นั่นก็ไม่เป็นผลเฟรดก็เลยบันดาลโทสะโดยการจับดีเจไปขังไว้ในตู้แล้วเขาก็เปลี่ยนเพลงเองตามใจชอบแล้วพอได้เพลงอย่างที่ชอบเขาก็ลงไปเต้นกับพวกเอลฟ์เต้นแบบลืมงานลืมการกันหมดเลยซึ่งไอจังหวะที่พวกเขากำลังจัดคอนเสิร์ตเนี่ยซานต้ากับนอตคัตก็เดินเข้ามาเห็นนั่นทำให้ซานต้าโดนความผิดไปเต็มๆข้อหาหย่อนยานเรื่องวินัยแสดงถึงความไม่อาจควบคุมคนงานได้ป้าบเข้าให้ความผิดพลาดครั้งที่หนึ่ง นี่คือครั้งแรกที่นอตคัตได้รู้ว่าซานต้ามีพี่ชายด้วยซึ่งด้วยความที่ปัญหาครั้งนี้มันเกิดขึ้นเพราะเฟรดทั้งคู่ก็เลยต้องมาเคลียร์กันให้ชัดเจนเพราะถ้าไม่เคลียร์เฟรดอาจทำชิบหายอีกครั้งได้และซานต้าจะปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ ซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเคลียร์กันเนี่ยอาการมันฟ้องครับว่าสองคนนี้ไม่ได้กำลังคุยกันแบบราบรื่นเอาง่ายๆคือค่อนข้างจะมีปัญหานั่นแหละ แต่นั่นมันยังไม่ชัดเจนพอนอตคัตก็เลยต้อง make sure โดยการมาร่วมมื้ออาหารกับสองพี่น้องโดยที่มีพ่อแม่มาร่วมโต๊ะอยู่ด้วยซึ่งคราวนี้นอตคัตได้ข้อมูลชัดเจนว่าสองพี่น้องคู่นี้มันเคยมีปัญหากันมาก่อนคนน้องโดนพ่อแม่เลี้ยงมาแบบเอาใจให้ความรักความอบอุ่นและให้การสนับสนุนจนได้มาเป็นซานต้าส่วนคนพี่ก็เด็กขาดความอบอุ่นเหมือนเป็นลูกเมียน้อยที่พ่อกับแม่ให้ความรักไม่เท่าน้องคนแม่ก็เอาแต่บอกเฟรดว่าแม่อยากให้แกเอาอย่างน้องบ้างซึ่งเอาจริงๆผมรับรู้ได้เลยนะว่านิสัยของตัวละครแม่ในเรื่องเนี้ยคือการถอดแบบมาจากข้อเสียของผู้ใหญ่สมัยเก่าแบบชัดเจน คือเขาจะไม่ค่อยฟังอะไรที่ตัวเองไม่เห็นด้วยถึงมันจะเป็นความจริงก็ตาม นี่ถือว่าเป็นปัญหาครอบครัวที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขแล้วมันก็บานปลายมาจนถึงทุกวันเนี้ยและเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เฟรดแยกตัวไปอยู่เมืองใหญ่เพราะเขาไม่อยากเจอกับพ่อแม่เนี่ยแหละ เวลาผ่านมาจนถึงตอนกลางคืนเวลาของการพักผ่อนพวกเขาทุกคนหลับยกเว้นอยู่คนหนึ่งคือนอตคัต เขาเข้ามาในห้องทำงานของเฟรดเพื่อนำจดหมายของเด็กๆทุกฉบับที่มีอยู่ตอนนั้นหย่อนเข้าเครื่องทำลายเอกสาร เขาทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร ไม่มีใครรู้ แต่ที่ผมรู้ตอนเนี้ยเนี่ยแหละตัวร้ายของเรื่อง เช้าวันต่อมาซานต้ารับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และคนแรกที่เขาสงสัยคือเฟรดเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นที่ห้องทำงานของเฟรดแต่เฟรดไม่ได้ทำเขาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรในเมื่อเขามาที่นี่เพื่อทำงานแลกเงิน ซึ่งในจังหวะที่ซานต้ากำลังสับสนน็อตคัตก็เดินเข้ามาหาเขาเพื่อถามว่า นี่ไม่ได้ทำสำเนาแฟ้มไว้เลยเหรอ
Nope.
เรียบร้อยละหลวมไม่จัดทำสำเนาแฟ้มเก็บไว้ผิดพลาดครั้งที่2แล้วดูหน้ามันดิ ไม่ใช่ดาราทุกคนนะครับ ที่ทำหน้านิ่งแล้วยังดูหน้าเอาหิมะปาอัดหน้าทำเหี้ยไว้ไม่พอนะน็อตคัตยังปั่นหัวซานต้าด้วยว่าพี่ชายคุณดูจะมีปัญหานะ และถ้าปล่อยไว้เกรงว่ามันจะแย่กว่าเดิมนะซานต้าเองก็จนปัญญาเพราะเฟรดก็เป็นของเขาแบบนี้มาตั้งนานแล้วน็อตคัตก็เลยบอกว่าผมมีวิธีแก้ไข แล้ววิธีแก้ไขก็คือ พวกเขาจับเฟรดมานั่งปรับทัศนคติกับจิตแพทย์ ต่อหน้าพ่อแม่เลยด้วย คือจริงๆ จุดประสงค์ที่ทุกคนมาอยู่กันพร้อมหน้า มันเป็นเพราะเฟรดนะ แต่ด้วยความที่บ้านนี้มันมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร คนแม่ก็ไม่ฟังใคร คนลูกก็มั่นใจว่าตัวเองไม่ผิด พอคุยกันไม่รู้เรื่องก็ทะเลาะกันทำให้เฟรดตัดสินใจบอกพวกเขาว่า ผมจะทำงานให้จบ และไปจากชีวิตของทุกๆคน แล้วเขาก็เดินออกมาเลย เดินออกมาเจอน็อตคัตซะด้วย น็อตคัตก็เลยปั่นหัวเฟรดโดยใช้จุดอ่อนเรื่องที่เฟรดเกลียดน้องชายตัวเองด้วยคำพูดสั้นๆง่ายๆว่า ท่านนายยังจมอยู่ใต้เงาของน้องชาย แล้วเมื่อไหร่นายจะได้พังงาดล่ะ อ๋อ กูคนไม่ใช่นกเขา เอาเหี้ยอะไรมาพังงาด ไอ้ซานต้า ไม่บอกว่าตัวเองมีพี่ชายไม่พอ เสือกไม่บอกด้วยว่าพี่ชายเป็นคนกวนตีน จริงๆ เฟรดเป็นคนอารมณ์ร้อน และด้วยความที่เพิ่งจะหนีออกมาจากสนามรบที่มาในรูปแบบของครอบครัวมีปัญหาทำให้เขากำลังอุ่นได้ที่ โดนน็อตคัตเป่าหูไปหนึ่งที ถึงก็เข้ามาในห้องทำงานแล้วก็กวาดสายตาไปยังเอกสารเด็กดีเด็กดื้อ และก็ตัดสินใจก่ออาชญากรรมโดยการปั๊มว่าเด็กทุกคนเป็นเด็กดี เขาทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร ไม่มีใครรู้ แต่พอเรื่องถึงหูซานต้า ปัญหาก็เกิดขึ้นแบบ so immediately เพราะถ้าเฟซปั๊มว่าเด็กทุกคนเป็นเด็กดี นั่นหมายความว่าซานต้าต้องทำของขวัญเพื่อส่งให้เด็กทุกคน ภายในเวลาที่เหลืออยู่แค่ 3 วัน ซึ่งมันไม่ทันแน่ๆ และถ้ามันไม่ทัน โรงงานพวกเขาก็จะโดนปิด แต่ก่อนจะโดนปิด กูขอเคลียร์กับไอ้เหี้ยนี่หน่อยละกัน ทุกอย่างมันจบแล้วเฟรดนายปิดฉากคริสต์มาสสำหรับคนทั้งโลก ทุกๆอย่างถึงกาลอวสานและเมื่อ Santa Clause ที่กำลังหัวร้อนต้องมาเจอกับชายหัวร้อนที่เกลียดซานต้า การต่อสู้จึงเริ่มต้นขึ้น สู้กันดีๆไม่เป็น เสือกอยากเป็น Fast and Furious ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ใช่ดอมินิกโทเรโตที่มีพลังแห่งครอบครัวสิงสถิตอยู่ในร่างกาย สุดท้ายมันก็เลยมาจบที่ได้ตีกันสมใจ ในขณะที่กู้ภัยกำลังยืนรอ เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ซานต้าได้รับบาดเจ็บ ซึ่งมันก็ถึงเวลาที่เขาต้องบอกเฟรดว่านอตคัตกำลังจะปิดโรงงานซานต้าอย่างถาวร พวกเขาทำอะไรไม่ได้แล้ว สิ่งที่เฟรดทำคือการทำผิดพลาดครั้งที่ 3 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย นั่นหมายความว่าเฟรดคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้โรงงานซานต้าโดนปิดถาวร แต่ด้วยความที่ซานต้าเป็นคนรักษาคำพูด เมื่อเฟรดมาช่วยเขาทำงานตามที่เขาขอ พอครบกำหนดเฟรดก็กลับมาบ้านพร้อมเงิน 50,000 โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกดีใจเลยแม้แต่น้อย เขาก็เลยไปเข้าร่วมชมรมบำบัดจิตริษยา เพื่อไปฟังคนในชมรมเล่าถึงเรื่องที่ตัวเองได้เจอมา ซึ่งจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ครับ เฟรดเกลียดน้องชายตัวเองมาตั้งแต่ยังเด็ก แต่พอมาฟังเรื่องราวดราม่าของสมาชิกชมรมคนขี้อิจฉากับพ่อบ้านใจกล้าที่เล่าให้ฟังว่าเขาก็เคยเกลียดพี่ชายตัวเอง แต่ตอนเนี้ยเขากลับมารักพี่ชายตัวเองโดยไม่ทราบสาเหตุ อันนี้ไม่ได้มุกนะครับ ไม่ทราบสาเหตุจริงๆ เพราะเขาไม่ได้บอกสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมอยู่ๆเขาถึงเปลี่ยนจากเกลียดเป็นรัก เหมือนไม่รู้จะหาทางลงยังไงให้บทมันสวยๆก็เลยเล่นแม่งอย่างนี้เลยแล้วกัน เพราะด้วยความที่อย่างน้อยเฟรดเองก็รู้ตัวเองว่ามีส่วนทำให้โรงงานของพี่ชายโดนปิด ซ้ำมาเจอดราม่าครอบครัวของคนอื่นเข้าไปด้วย เขาก็เลยตัดสินใจ เอาเงิน 50,000 ที่ได้มาจากน้องชาย เอาไปใช้เป็นค่าเดินทางกลับไปขั้วโลกเหนือ เพื่อ กูเสียดายตังค์มึงโทรบอกเอลฟ์ให้เอารถมารับไม่ได้หรือไง จะได้ไม่ต้องเอาเงินเป็นล้านมาเสียให้กับอะไรที่มีควรจะเสีย เฟรดกลับมาถึงขั้วโลกเหนือที่อยู่ในสภาพมืดมนเหมือนลืมจ่ายค่าไฟมาทั้งปี ยังดีที่พวกเอลฟ์ยังไม่ทันได้แยกย้ายกลับบ้าน เฟรดก็เลยถือโอกาสป่าวประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ว่า 10 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยเราจะผลิตของขวัญให้เยอะที่สุด โดยใช้ทางลัด เพราะกฎมันมีอยู่ว่าเด็กทุกคนต้องได้ของเล่น เพราะงั้นอะไรที่ผลิตง่ายสุด เด็กผู้ชายอย่างหนึ่งผู้หญิงอย่างหนึ่งไม่จำเป็นต้องผลิตตามที่เด็กขอ ขอแค่เอาให้ครบก็พอ เป้าหมายคือพวกเด็กต้องมีกล่องให้เปิดดูเวลาที่ตื่นมาตอนเช้า ที่สำคัญที่สุดคือให้พวกเขาได้รับรู้ว่ายังมีคนที่นึกถึงพวกเขาอยู่ ทุกคนไม่เคยพลาดคริสต์มาสมาก่อน ถ้าเราจะโดนปิด เราก็ต้องลุยให้ถึงที่สุด และเฟรดก็เดินไปเปิดคัทเอาท์โรงงาน เพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าได้เวลาทำงานแล้ว แต่ปัญหาตอนนี้คือซานต้าตัวจริงนอนเป็นผักไปละ เขาไปส่งของขวัญไม่ได้ แรงจะลุกยังแทบไม่มี ซึ่งไม่ว่าเฟรดจะชอบหรือไม่ก็ตาม ในยามที่เฟรดลำบากก็มีแค่น้องชายคนนี้แหละที่ไม่ทิ้งเขา พอมาตอนที่น้องชายคนนี้เจอปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้ ก็มีแต่เฟรดนี่แหละที่ช่วยได้ มันก็เลยทำให้คนที่ต้องไปส่งของขวัญแทนซานต้าก็คือพี่ชายแท้ๆคนนี้เท่านั้น ซึ่งก่อนที่เฟรดจะออกไปกอบกู้คริสต์มาสเขาบอกกับซานต้าเรื่องแฟ้มเด็กดีกับเด็กดื้อว่าเอาจริงๆแล้วมันไม่มีหรอกเด็กดื้อทุกคนดีหมด บางคนหวาดกลัว บางคนรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง บางคนเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะ แต่ทุกคนควรได้รับของขวัญวันคริสต์มาส และพอพูดจบ เฟรดก็เดินออกจากห้องและไปแต่งตัว เพื่อออกไปส่งของขวัญให้เด็กทั่วโลก แบบไม่นึกไม่ฝันว่าชีวิตนี้ก็ต้องมาทำอะไรแบบนี้ เพราะก่อนหน้านี้กูยังแอนตี้คริสต์มาสอยู่เลย แต่ในเมื่อของเล่นถูกผลิตจนครบเรียบร้อย ก็ได้เวลาส่งของขวัญ น็อตคัทที่ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นพยายามเข้ามาขวางรถเลื่อนซานต้า แต่ก็อย่าหวังจะหยุดเฟรดได้ เพียงแค่สตาร์ท เฟรดก็ออกเดินทางสู่โลกกว้างเพื่อกอบกู้คริสต์มาสให้น้องชายอย่างภาคภูมิใจ เขาตระเวนส่งของขวัญให้เด็กทั่วโลก โดยให้พวกเอลฟ์ที่ขั้วโลกเหนือช่วยนำทาง หลังแล้ว หลังเล่าโฉบนั่นทีโฉบนี่หน่อย Everything เหมือนจะเป็นไปได้อย่างราบรื่น แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงัก เพราะอยู่ๆไฟฟ้าในโรงงานก็ดับไป ส่งผลทำให้ระบบสื่อสารหยุดทำงานไปด้วย โดยต้นสายปลายเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นอตคัตเล่นปิดสวิตช์ไฟทำให้ทั้งโรงงาน become to ป่าช้าในชั่วพริบตา เฟรดติดต่อทีมช่วยนำทางไม่ได้ ซึ่งนั่นก็ส่งผลทำให้การส่งของขวัญล่าช้า เขาก็เลยต้องงมทางเอาเอง โดยมีเอลฟ์ผู้ช่วยคอยเปิดแผนที่ให้ เฟรดเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมง บวกลบกันเบ็ดเสร็จ ซึ่งบวกกับปัญหาจุกจิกที่พวกเขาต้องเจอ โอกาสที่พวกเขาจะทำสำเร็จแทบจะเป็นไปไม่ได้ และในสถานการณ์ตึงเครียดนั้น ซานต้าตัวจริงก็หอบสังขารตัวเอง ลุกขึ้นมาจากเตียง และเดินมาหานอตคัตโดยมีจุดประสงค์เพื่อพูดความจริง ความจริงที่ว่านอตคัตคือคนที่ติดอันดับเด็กดื้อที่สุดในปี 68 ปีนั้นนอตคัตขอผ้าคลุมซูเปอร์แมนมา แต่ซานต้าไม่ได้ให้ เพราะนอตคัตเป็นเด็กดื้อ มาวันเนี้ยซานต้ามาอยู่ต่อหน้าเขาเพื่อขอโทษที่ไม่ได้ให้ของขวัญกับเด็กคนนั้นในวันนั้น เพราะตอนนั้นซานต้าเองก็ยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับพวกเด็กดื้อ และซานต้าก็ส่งท้ายโดยการยื่นผ้าคลุมซูเปอร์แมนให้นอตคัต คุณซานต้า ผม40 กว่าแล้วนะ เราจะเอาไหม เอาครับ เอาครับ ดีมากไอ้หนู ทีนี้ซานต้าอยากให้หนูเปิดสวิตช์ไฟให้ซานต้าหน่อยจะได้ไหม จะให้เปิดไฟเหรอครับ ไม่จะทันเหรอครับ ผมส่งรายงานไปเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าตะวันขึ้นเฟรดยังส่งของขวัญได้ไม่หมด ขั้วโลกเหนือก็จะโดนปิดนะครับ มึงประเมินพลังพี่ชายกูต่ำไป มีที่ไหนไอ้บ้าที่เอาเงิน 50,000 ที่กูให้มาใช้เป็นค่าเดินทางกลับมาหากู คำถามคือมึงพร้อมจะให้โอกาสพี่ชายบ้าๆของกูไหม เปิดก็ได้ครับ จัดไปครับ เปิดไม่ติดครับ เฟรดที่กำลังส่งของขวัญก็ทำงานอย่างเอาเป็นเอาตาย ถึงจะไม่มีระบบนำทางแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขายังคงมุ่งมั่นที่จะส่งของขวัญให้เด็กๆทั่วโลก ที่แล้ว ที่เล่า โฉบแล้ว โฉบเล่า เล่นเอาซะผมสงสัยเลยว่าไอ้รถเลื่อนนี่มันต้องทำความเร็วเท่าไหร่วะ ถึงตะลอนไปทั่วโลกได้โดยใช้เวลาแค่คืนเดียวอะ และผมจะไม่เสียเวลามาหาตัวเลขโดยประมาณเพื่อเอามาคำนวณอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่อยากหา แต่กูขี้เกียจ และในเวลาต่อมา ในขณะที่พวกเอลฟ์กำลังนั่งรอคำตอบอย่างไม่ค่อยจะมีความหวัง เพราะทุกอย่างมันน่าจะพังไปหลังจากระบบไฟฟ้าใช้งานไม่ได้แล้ว ซึ่งในระหว่างที่ความเงียบกำลังยึดครองขั้วโลกเหนือ ก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น มันคือเสียงของประตูที่เปิดออก สะกดให้ทุกสายตาต้องจ้องมองอย่างมีความหวังไปยังแสงอาทิตย์ที่สาดส่องผ่านประตูเข้ามา อรุณเบิกฟ้าเป็นที่เรียบร้อย ทุกคนรอคำตอบจากเฟร็ดชายที่กลับมาพร้อมความเหนื่อยล้าที่ไม่แสดงออก เพราะเขาต้องทำสิ่งที่สำคัญกว่า ซึ่งนั่นก็คือการป่าวประกาศให้ทุกคนในสถานที่แห่งนี้ได้รับรู้ว่า เขาทำสำเร็จ หลังเสร็จงาน พวกเขาทุกคนต่างเฝ้าดูผลงานที่พวกเขาทุ่มสุดตัวมาตลอดทั้งคืน การได้เห็นพวกเด็กๆเปิดดูกล่องของขวัญด้วยรอยยิ้มนั้น มันช่างสุดจะบรรยาย ในชีวิตจริงเราจะรู้สึกยังไงครับ ถ้าได้รู้ว่าเบื้องหลังที่เด็กๆทั่วโลกกำลังมีความสุข กับเทศกาลที่พวกเขารอคอยมาตลอดทั้งปี หนึ่งในนั้นมันคือฝีมือของเรา เราผู้มีส่วนร่วมในการมอบรอยยิ้มให้กับเด็กทั่วโลก กลายเป็นว่าคริสต์มาสนั้นถือได้ว่าประสบความสำเร็จที่สุด ผู้คนทั่วทุกที่ต่างพึงพอใจ และรู้สึกอิ่มเอมกว่าทุกครั้ง ถึงจะได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ขอ แต่อย่างน้อยก็ขอแค่ให้รู้ว่ามีบางคนที่ยังไม่ลืมพวกคุณ นี่อาจจะไม่ใช่ฉากจบที่แท้จริงของหนัง แต่เป็นบทสรุปของคริสต์มาสที่สมบูรณ์แบบ